วอลเลย์บอลหญิงไทย ไล่ตบเกาหลีใต้กระจุย ชนะ 3 นัดรวด ในศึกคัดโอลิมปิก 2024 สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือก ที่แอตลาสอารีนาในเมืองลอดซ์ประเทศโปแลนด์ ในวันที่ 23 กันยายน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทีมอันดับ 13 ของโลก ที่เพิ่งคว้าแชมป์ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 สมัยที่ 3 ที่จังหวัดนครราชสีมา จะลงสนามพบกับเกาหลีใต้ทีมอันดับ 38 ของโลก ผลปรากฏว่าทัพลูกยางสาวไทยไล่ตบเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 เซต เก็บ 3 คะแนน มีคะแนนเพิ่มเป็น 8 คะแนน ส่วนเกาหลีใต้แพ้ 6 เกมติดมี 2 คะแนน ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากมุมข่าวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ